สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพันทิป Channel ค่ะ หวยออกแล้วมีใครถูกมั่งคะ โอ้โค้งสุดท้ายปู่ล้านให้มาไม่ถูกเลยค่ะ เสียใจด้วยนะคะ แต่บางคนถ้าเป็นหวยของแอดเองนี่ อันนี้คือสูตรหวยแอดเองนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย มีใครถูกไหม แอดถูกค่ะ แต่ถูก62นะคะ สูตรซื้อสูตรของตัวเอง แต่ได้หวยดังๆมาก็เอามาเป็นแค่แนวทางแต่ไม่ได้ซื้อค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยโค้งสุดท้ายเห็นไหม ไม่เข้าเลย หลุด หวยปู่ล้าน เฮ้ย ไม่หลุดนี่ไง เข้าอยู่นะ03เข้าอยู่ค่ะ แอดไม่ได้ดู ปู่ให้เข้าอยู่ อันนี้คือเป็นหวยฝันของแอดเองไม่เข้า ปู่ให้มาเข้าอยู่ค่ะ แต่แค่ปู่ล้านแกไม่ได้เน้นเนาะ แกเป็นจะเน้นพวกนี้ แต่ก็เข้าค่ะ แต่3ตัวไม่เข้านะคะ3ตัวหลุด3ตัวหลุดค่ะ แล้วก็อันนี้คือโค้งสุดท้ายได้มาจาก FC ไม่เข้าค่ะ อันนี้คือหวยแอดนะคะ ที่เคยลงเห็นไหม เนี่ยคือเป็นสูตรหวยคำนวณ ดูสิ พูดยังพูดผิดพูดถูกตื่นเต้น ขออภัย เนี่ยสูตรคำนวณเข้า62เต็มเต็มของแอดสูตรของแอดเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าแอดจะทำมาให้ไปเป็นแนวทางนะคะ แอดได้หวยมาหลายสำนักมาก แต่แอดก็เอามาลงแค่เป็นแนวทางให้ทุกๆคนเล่นนะคะ เอาไปซื้อลอตเตอรี่ แต่เราไม่จำเป็นต้องซื้อหมด ก็เหมือนแอดก็เลือกซื้อเอานะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม แอดจะวงไว้ว่าหวยอันไหนมันมาเนี่ย ก็จะจับ62อันนี้คือเป็นหวยของแอดเองนะคะ หวยคำนวณ ดูสิ เขียนไว้เยอะเลย แล้วก็ของปู่ด้วย อันนี้ของตัวเอง หลักร้อยไม่เข้า หลักสิบเข้าอยู่หลักสิบหลักร้อย แต่มันก็เผอิญเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ โอ้ถูก62ค่ะ เต็มเต็มนี่ค่ะ วงไว้ แอดเอาลง TikTok อยู่ โอ้ย งวดที่8แล้วค่ะ งวดที่8แล้ว นี่ เต็มเต็ม ของปู่ก็เข้าค่ะ เข้าอยู่ ก็เข้านะนี่ อ้าว แอดไม่ได้ดู เพราะแกไม่วงเห็นไหม แกก็ให้ถูกทั้งบนทั้งล่างอยู่นะเนี่ย เพราะแกให้มาบนล่างใช่ไหม มี26ด้วย มันออก62ใช่ไหม นี่ แกก็ให้มาถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะ แอดก็เอาลง แต่แอดไม่ได้ดู เพราะแอดจะเล่นหวยคำนวณของตัวเองนะ แอดก็ไม่ได้ดูว่ามันตรงไหม แกก็ให้ถูกทั้งบนทั้งล่างนะ ปู่ล้านอ่ะ เข้าท่า เข้าท่า เข้าค่ะ อันนี้งวดที่2แล้วนะ เดี๋ยวงวดที่3แอดจะตามให้นะ แต่3ตัวไม่เข้านะ แต่เข้าอ่ะ เข้า2ตัวค่ะ แต่มันก็หลายชุดเนาะ เข้านะ เดี๋ยวแอดวงไว้ก่อน ไม่งั้นมันก็ไม่รู้ว่าเข้านี่ค่ะ เข้าถึงจะเป็นตัวกลับแต่ก็ถือว่าเข้านะคะ ก็ถือว่าเข้า เราก็ซื้อกลับเอา เลือกซื้อโอเคค่ะ งวดที่3 เอ้ย ไม่ใช่งวดที่2 งวดที่2หวยปู่ล้านเข้างวดที่2นะคะ แต่ของหวยของแอดนี่เข้า เดี๋ยวงวดหน้าจะทำให้นะคะ เดี๋ยวงวดหน้า เดี๋ยวจะเอาสูตรตัวเองมาลงให้ แอดก็ไปเอาหวยหลักกิโล ก็หวยหลักกิโลก็น่าจะถูกอยู่มั้ง 530 เห็นเขาเฮกันอยู่ ถ้าหวยดังๆอ่ะ ไม่เข้า 81 81 18 82 อั้นไปเถอะ อั้นไม่เข้าค่ะ โอเคค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ งวดต่อไปขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆกันทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ และขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ ดีทั้งไม่ดีก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ